สวัสดีครับตอนนี้คุณในช่อง Ajectpro นะครับตอนนี้ก็กลับมาในเกม ARBS กันอีกแล้วนะฮะในวันนี้เนี่ยผมก็ได้มาทำการจัดการวิ่ง อี พี ที่ สาม กันแล้วนะครับเพื่อวัดผลว่าในเกม ARBS ตัวไหนมันวิ่งเร็วที่สุดนะครับในเกมเออซึ่งก็บอกได้เลยว่าเราทำมาถึง สาม อี พี แล้วนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูตัวแรกกันก่อนนะครับนั่นก็คือ ไอไฮด้านะครับหรือว่าพี่ปลาไหลของเราที่ผมเรียกพี่ปลาไหลสามหัวนะครับชื่อมันอาจจะดูตลกหน่อยนะครับแต่ก็ให้เกียรติมันหน่อยนะครับมามาดูกันนะครับว่าพี่เขาจะวิ่งเร็วขนาดไหนระยะทางร้อยเมตรขนาดนี้สำหรับตัวแรกนะครับนะโอเคซึ่งมันก็เป็นตัวละครใหม่ที่ผมยังไม่ได้เล่นในเผ่าแฟนตาซีเลยเนาะเลยจัดมานะครับโอเค อ่ะเอาละครับนะเรามาดูกันนะครับภายในสาม สอง หนึ่งไป โอ้โหอย่างเต่า ต้มเตี้ยมผมคิดว่าสล็อตแม่งยังวิ่งเร็วกว่าอีกแล้วเนี่ยโอ้โหดูดิตอนนี้ครับเจ็ดวินะครับเออแต่ก็ถือว่าเร็วกว่าสัตว์ตัวอื่นแล้วว่าหัวคอมันยาวด้วยนะครับเอาละถึงเส้นชัยแล้ว หยุดโอเคนะครับสิบสี่วินะครับทำไปได้สิบสี่วินะครับโอ้โหก็ถือว่าเร็วอยู่นะเนี่ยเฮ้ยผมคิดว่ามันจะต้วมเตี้ยมอาจจะเป็นเพราะว่ามันตัวใหญ่นะครับมันเลยได้เปรียบนะครับหัวมันถึงเส้นชัยก่อนตัวด้วยซ้ำนะฮะเออนะครับเออมันก็ได้คะแนนดีอยู่นะครับสิบสี่วิโอเคเดี๋ยวเราไปดูตัวต่อไปที่จะต้องทำเลยดีกว่านะครับ เอาละครับตอนนี้เราก็มาถึงประเภทตัวต่อไปแล้วครับนั่นก็คือพวกฝูงแมลงนะครับซึ่งเริ่มจากตัวแรกนั่นก็คือมดของเรามดนี่เป็นสัตว์ กัดเจ็บนะครับ อืมผมรู้แค่นี้แหละประมาณนั้น <laughs> โคตรเกลียดอ่ะมาดูกันเลยก่อนนะครับในระยะทางร้อยเมตรเขาจะวิ่งเร็วได้เร็วแค่ไหนนะครับโอเคมาดูกันดีกว่านะครับหนึ่ง สอง สามไป อุ้ยอุ้ยเร็วเร็วเว้ยอุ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 ้ยห้าวินะครับตอนนี้ห้าวิเลยครึ่งทางมาแล้วเอาละหนึ่งสองหยุดนะครับเก้าวินะครับเฮ้ย เกือบแซงบักหมูแล้วเกือบแซงแล้วนะครับบักหมดเฮ้ยหมูทำไปได้กี่วินะครับผมลืมแล้วเดี๋ยวดูกระดาษโพยจดไว้ก่อนแป๊บนึงอ่ะเอาละครับตอนนี้โอ้โหหมูมันทำไปได้แปดวินะครับนะมดทำได้เก้าวิ โหฝูงแมลงเนี่ยเอาจริงนะครับบอกเลยนะครับเกือบแซงหมูป่านะครับโอ้โห เออเป็นศัตรูที่น่ากลัวมากเลยนะครับผมว่านะครับแล้วตอนนี้มันอยู่ไหนวะเนี่ย เอ้าไปทำอะไรด้านล่างวะ เอาละครับแล้วตัวต่อไปนั่นก็คือพี่หนอนดึกดำบรรพ์ของเรานะครับซึ่งบอกเลยว่ามันจะเขมือบทุกอย่างแต่มาดูนะครับว่าความเร็วของมันจะเขมือบเก่งเท่ากับความไวของมันหรือเปล่า อะไรวะความไวของมันจะเก่งเท่ากับการเขมือบของมันหรือเปล่านะครับโอเคมาดูกันดีกว่านะครับโอเคเอาละหนึ่ง สอง สามไป โอ้โห โอ้โหถ้าเป็นตัวอื่นนี่ผมคงรีบเลื่อนกล้องไปแล้วนะครับแต่ไอตัวนี้คือแบบกดสตาร์ทปุ๊บต้องดูมันกระดึบ โอ้โหเพิ่งจะเลยครึ่งทางมาสิบสี่วิผมคิดว่าไอ้ตัวนี้แหละจะช้าที่สุดนะครับนะ ช้าที่สุดก็คือโอ้โหบอกเลยทำไปยี่สิบวิครับไอ้นี่ทำไปกี่วิปึ๊บหยุดนะครับยี่สิบสองวินะครับแหม มันทำไปยี่สิบสองวิมันดูตัวไหน <laughs> ตัวไหนกันนะครับโอ้โห มันมันทำได้น้อยกว่างูยักษ์อีกนะครับตอนนี้งูยักษ์อ่ะทำคะแนนได้ต่ำที่สุดนะครับสถิติของโลกเลยนะครับช้าที่สุดของโลกก็คืองูยักษ์แล้วไอ้หนอนเนี่ยแหละครับมามาทำมาทำลายสถิติใหม่ของมันนะครับ <laughs> คือยี่สิบสองวินะครับแหมโอ้โหผมเซ็งเลยกับบักหนอนเนี่ย นะครับได้ไปยี่สิบสองวิโอ้โหช้าที่สุดในเกมนะครับตัวหนอน อ่ะเอาละครับต่อมาเป็นตัวแมงมุมนะครับซึ่งบอกเลยว่าแมงมุมเร็วนะครับแล้วก็กัดเจ็บสุดๆสามารถกัดทะลุเกราะได้แต่มาดูนะครับว่าความเร็วของมันจะเร็วแค่ไหนเอาละหนึ่งสองสามไปปูดหุยเร็วอยู่นะเนี่ยนะครับขาแปดขาของมันนะครับทำให้มันวิ่งไวขึ้นนะครับโอเคมาแมงมุมมันมีแปดขาเดินซ้ายมาตบมือตบมือเออกูร้องเพลง <laughs> กูบอกเพลงอะไรวะเนี่ยเอาละ จุดนะครับสิบสามวินะครับแมงมุมทำได้สิบสามวิซึ่งก็เป็นเวลาที่ไม่เร็วนะครับแต่ตอนนี้ในประเภทของ ฝูงแมลงตอนนี้มดทำไปได้สูงสุดนะครับนะคือเก้าวินะครับ นะส่วนแมงมุมก็ทำไปได้สิบสามวิเองนะครับโอเคไม่เป็นไร เอาละครับต่อมาก็เป็นพี่แมงป่องนะครับที่โอ้โหดูพี่แมงป่องครับโอ้โหดูตั้งท่าเตรียมสตาร์ทพวกเลยครับดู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 ท่าพี่เขาแบบอืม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 แค่แบบดูดีดูดีดูดีมีอุ่นเครื่องนะครับอุ่นเครื่องพร้อมพุ่งนะครับเออมาดูกันนะครับว่าพี่เขาจะ เร็วขนาดไหนกับการพร้อมพุ่งของพี่เขาขนาดนี้นะครับเอาละหนึ่งสองปูดโอ้โหเร็วกว่าแมงมุมอีกแล้วนะครับเนี่ยนะครับโอ้โหแมงป่องมีแปดขาเหมือนกันนะครับผมบอกเลยซึ่งอ่ะมาดูกันเลยนะครับว่าพี่เขาจะสามารถทำได้คะแนนเท่าไหร่เชียวนะครับตอนนี้กำลังจะถึงธงแล้ว ปึ๊บถึงธงนะครับรอขึ้น victory จุ๊บนะครับสิบหกวิโอ้โหน้อยกว่าแมงมุมทำไมมันดูเร็วกว่าแมงมุมวะอาจจะเป็นเพราะว่ามันขาเล็กกว่านะครับนะทำไปได้แค่สิบหกวิเองนะครับพี่แมงป่องโอ้โหขนาดเตรียมจุดสตาร์ทซะเท่เลยนะฮะ เอาละครับแล้วตัวต่อมาตัวสุดท้ายของเผ่าฝูงแมลงมาดูกันนะครับว่ามันจะสามารถแซงสถิติโลกแปดวิได้หรือเปล่านะครับกับพี่ด้วงนะครับความหวังสุดท้ายของหมู่บ้านของฝูงแมลงมาดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไงโอเคเอาละสาม สอง หนึ่งไป ถึงตัวพี่เขาจะใหญ่แต่เขาก็วิ่งเร็วนะครับนะซึ่งเอ่อด้วงเนี่ยมีขาหกขานะครับรวมกันนะฮะนะขวาสามซ้ายสามเอาละถึงเส้นชัยแล้ว หยุดนะครับโอ้ยสิบสองวินะครับเฮ้ย เร็วรองต่อมาจากเอ่อตัวมดเลยนะครับนะซึ่งนอกนั้นก็เป็นอันดับที่สองนะครับของพี่ด้วงเขาทำ ไปได้สิบสองวินะครับก็ถือว่าไม่เร็วนะครับสำหรับฝูงแมลง เอาละครับแล้วตอนนี้ก็มาถึงเผ่าที่เรียกได้ว่าเป็นเผ่าไดโนเสาร์สัตว์กินพืชซึ่งบอกเลยครับกับตัวแรกนี่ผมเชียร์มันสุดๆนะครับว่ามันจะต้องแซงไอหมูนะครับเพราะว่ากระปะเป็นตัวที่วิ่งเร็วมากนะครับเพราะมันจะเอาหัวโบงชนให้ได้เหมือนพวกแรดนะครับที่วิ่งเร็วแต่ตัวเล็กกว่าซึ่งบอกเลยว่า ผมเอาใจเชียร์มันมากนะครับว่ามันจะต้องแซงแปดวิของสถิติของหมูให้ได้นะครับมาดูกันนะครับว่ามันจะเป็นยังไงเอาละสาม สอง หนึ่งไปปูดูโอ้โหช้ากว่าที่คิดเอาละแต่ตอนนี้ก็ทำคะแนนมาได้ดีนะครับครึ่งทางตอนนี้ทำไปได้แค่ห้าวิถึงเส้นชัยภายในเจ็ดวิเอาละ ฟึบโอ้โหเก้าวินะครับไม่แซงนะครับผมคิดว่าตัวนี้จะเป็นตัวเร็วที่สุดแล้วนะที่จะทำคะแนนได้สูงสุดนะครับที่จะแซงไอหมูนะครับแต่ก็ ไม่ได้นะครับนะไอตัวกับปะทำไม่ได้แค่เก้าวินะครับโอ้ยห่างจากหมูแค่วิเดียวเองนะ เซ็งจริง เอาละครับแล้วตัวต่อมาตัวที่สองของสัตว์กินพืชไดโนเสาร์นะครับก็คือพาราซอโลโรฟัสนะครับซึ่งโอ้โหชื่อมันถ้าพูดเร็วๆนี่พาราซอ พาราซอโลโรฟัสเออก็พูดได้อยู่นี่หว่านะครับหรือพูดง่ายๆก็คือพี่ซีดานของเรานะครับเพราะว่ามันชอบใช้หัวขิดคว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 ิดเหมือนซีดานนักฟุตบอลเรานะครับซึ่งผมขอเรียกมันอย่างนี้แล้วกันนะครับพี่ซีดานเรานะครับโอเคมาดูกันดีกว่าว่าพี่เขาจะเร็วขนาดไหนเอาละขอให้นายแซงแปดวิให้ได้นะครับแซงหมูป่าโอเคเอาละหนึ่งสองสามไปปูดโอ้ยเร็วอยู่นะเนี่ยโอ้โหเฮ้ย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 เอาเว้ยเอาเว้ยเอาเว้ย หยุด หกวิ หกวิ เฮ้ย หกวิครับผู้ชมเฮ้ยมันโคตรเร็วเลยอ่ะมันโคตรโคตรเร็วเลยมันทำไปได้ไงวะเนี่ยเฮ้ย เฮ้ย หกวิครับมันมันแบบพระเจ้าช่วยหกวิ หกวิ โอ้โหไอซีดานเนี่ยผมบอกเลยมันอาจจะไม่ได้เก่ง ที่สุดนะครับของไดโนเสาร์ผมแต่มันแต่มันเร็ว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 มากนะครับตอนนี้มันแซงไอหมูป่าไปต้องสองวิแล้วนะครับตะกี้เฮ้ยสุดยอดนะครับนะเอาละครับเดี๋ยวเราไปดูตัวต่อไปกันเลยดีกว่านะครับโอ้โหขอแสดงความดีใจด้วยครับกับพี่ซีดานของเขานะฮะ เอาละครับแล้วตัวต่อมานะครับก็คือไทรเซราทอปนะครับซึ่งมาดูกันนะครับว่ามันจะแซงพี่ซีดานหรือว่าพาราซอโฟโฟโลโลฟฟัสเออสักอย่างแหละนะชื่อผมจำไม่ได้นะครับพูดได้แค่ครั้งเดียวโอเคมาดูกันดีกว่าแล้วพี่เขาจะ ทำให้สถิตินั้นเปลี่ยนได้หรือเปล่านะครับนะโอ้โหแต่ตะกี้นะครับสัตว์กินพืชก็ได้ทำคะแนนออกมาได้สวยงามที่สุดแล้วนะครับนะหกวิแม่โอเคมาดูกันดีกว่ากับไทรเซราทอปนะครับโอเคไปหนึ่งสองสามปิ้ว โอ้โหเร็วเหมือนกันนะเนี่ยเฮ้ยเอาว่ะเอาว่ะห้าวิหกเจ็ดแปด หยุด เก้าวินะครับโอ้โหขนาดไทรเซราทอปตัวมันเริ่มเทิมแล้วเนี่ยนะครับมันทำไปเก้าวิเลยนะครับนะ เฮ้ย ผมคิดว่าสัตว์กินพืชเนี่ยเร็วทุกตัวนะเนี่ยเอาจริงนะเนี่ยนะครับเร็วทุกตัวนะครับนะเร็วไปแล้วนะครับตอนนี้สามตัวนะครับกับปะทำไม่ได้เก้าวิซีดานทำไม่ได้หกวิแล้วก็ไทรเซราทอปทำไม่ได้เก้าวินะครับแม่เอาว่ะตอนนี้ยังไม่มีตัวไหนเลยไปเลขสิบเลยนะครับนะ เอาละครับแล้วตัวต่อไปนะครับก็คือแองคิโลซอรัสนะครับซึ่งมีฉายาว่าฟาดครั้งเดียวตายนะครับเออซึ่งมาดูกันนะครับว่าพี่เขาจะวิ่งเร็วด้วยหรือเปล่าเร็วๆพอๆกันกับการฟาดครั้งเดียวตายของเขาหรือเปล่านะครับโอเคมาเอาละสาม สอง หนึ่งไป โอ้โหมีการเร่งเครื่องนะครับตะกี้โอ้โหถ้าพูดยังไงก็คือ burn ยางนะครับก่อนที่จะพุ่งไปนะฮะโอเคเอาละตอนนี้นะครับโอ้ทำแต้มได้ไม่ดีเท่าไหร่นะครับโอ้โห เท่าไหร่เนี่ยสิบสองวินะครับผมสิบสองวินะครับพี่แองคาโลซอรัสนะครับทำไปได้สิบสองวิเองนะครับนะ อ่ะเอาละครับแล้วตัวต่อมาเป็นตัวที่ผมไม่ค่อยเล่นสักเท่าไหร่ไม่ค่อยสนใจนะครับนะก็คือสเตมีความสามารถคือมันชอบใช้หางฟาดเป็นอาวุธนะครับแล้วด้านหน้าก็จะไม่ได้เห็นศัตรูนะครับตามันจะไม่ได้มองที่ศัตรูนะครับหางมันจะไปฟาดที่หน้าศัตรูแทนนะครับเออซึ่งมาดูเลยครับว่าความเร็วมันจะเร็วแค่ไหนนะครับแต่ผมก็บอกว่ามันเร็วมากนะครับนะโอเคเอาละงั้นมาดูกันเลยดีกว่านะครับว่าทำได้ไปกี่วินะครับสาม สอง หนึ่งไป โอ้โห ก็มีความเร็วอยู่นะครับนะถึงลักษณะท่าทางมันจะไม่เหมาะกับพวกนักวิ่งสักเท่าไหร่แต่มันก็ทำไปได้ ปึ๊บสิบเอ็ดวินะครับโอ้โหสิบเอ็ดวิเยอะกว่า เอ่อแองคิโลซอรัสอีกนะครับนะโอเคซึ่งก็เจ๋งดีนะครับทำได้สิบเอ็ดวิก็ไม่เร็ว เอาละครับแล้วตัวสุดท้ายของ อี พี ที่สามของเรานะครับแล้วก็เป็นตัวสุดท้ายของสัตว์กินพืช ไดโนเสาร์นะครับนั่นก็คือพี่เฟดดี้นะครับหรือว่าหัวหน้ากองกบฏของเขานะครับนะซึ่งชื่อจริงมันชื่ออะไรวะเทอเทอริซิโนซอรัสนะครับนะซึ่งผมไม่ค่อยชอบหน้าตามันเลยเพราะหน้าตามันดูเหี้ยที่สุดเท่าที่ผมเคยเห็นมาแล้วเป็นมังกรแต่ว่าอาจจะเห็นเป็นเพราะว่าเกมนี้เท่านั้นนะครับเกมคนสร้างนะครับมันสร้างมาได้เหี้ยสุดๆแล้วผมก็เพิ่งเคยเห็นมันครั้งแรกผมเลยเห็นภาพลักษณ์ติดเป็นอย่างนี้ไปเลยนะครับติดภาพลักษณ์เป็นหน้าตาของบักเฟดดี้ไปเลยนะครับนะซึ่งจริงๆมันอาจจะเป็นตัวที่สวยมากเลยก็ได้นะครับแต่เกมมันสร้างออกมาเหียกเองนะครับนะซึ่งก็อ่ะไม่รู้แหละนะครับเอาละมาดูกันนะครับว่าพี่เขาจะวิ่งเร็วเท่าไหร่นะครับสำหรับหัวหน้า เอ่อของฝั่งสัตว์กินพืชกบฏนะครับนะเออแล้วก็เป็นผู้นำด้วยนะครับมาดูกันนะครับ เอาล่ะสาม สอง หนึ่ง ไป โอ้โหเร็วอยู่นะเนี่ยโอ้โหขอคือเฟดดี้กูเกิลเอาละครับตอนนี้ วักวักเอา เก้าวินะครับพี่เฟรดดี้ตัวเบอร์เริ่มเป็นทั้งหัวหน้านะครับโอ้โหทำได้เก้าวิถือว่ามาตรฐานนะครับถือว่ามาตรฐานสมดุลดีนะครับเพราะว่าเป็นทั้งหัวหน้าตีแรงที่สุดในสัตว์กินพืชนะครับแล้วก็วิ่งเร็วแต่ก็ไม่วิ่งเร็วมากนะครับแต่ก็ยังอึดด้วยนะครับเออผมว่าเนี่ยสมดุลนะครับมันมีอะไรหลายอย่างที่เท่าๆกันนะฮะเก้าวินะครับสำหรับตัวสุดท้ายใน อี พี ที่สามของเรานะฮะ อ่ะโอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องจบกันไปแค่เท่านี้นะครับสำหรับคอนเทนต์ใครวิ่งเร็วที่สุดในเกมนะ อี พี สามนะครับโอเคนะฮะแล้วเดี๋ยวต่อกันที่ อี พี ที่สี่นะครับเดี๋ยว อี พี ที่สี่จะมีทั้งพวก ชุด แรดสไลเดอร์แมนช้างอวกาศแล้วก็พวกสัตว์กินเนื้อของพวกไดโนเสาร์นะครับทั้งหมดนะครับเป็น อี พี สุดท้ายของการวิ่งแข่ง นะครับนะการทดสอบการวิ่งนะครับว่าใครเร็วที่สุดนะครับแล้วต่อมาก็เดี๋ยวก็จะเป็นเอ่อ เอ่อต่อมาก็จะเป็นคอนเทนต์ใหม่เลยนะครับคือจะสร้างให้พวกนี้มาแข่งกันนะครับมาแข่งกันแบบว่าวิ่งแข่งกันเลยนะครับ เจ็ดแปด ตัวนะครับวิ่งแข่งกันเลยนะฮะเออเดี๋ยว ก็ต้องเป็นแบบนั้นแหละครับนะเดี๋ยวต้องรอจบเอ่อ อี พี ที่สี่ก่อนเนาะนะครับนะต้อง ดูว่าใครวิ่งเร็วที่สุดก่อนแล้วเราจะมาคัดแข่งกันจริงๆนะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องพอแค่นี้แหละครับใน อี พี ที่สามโอเคบายโอ้ลืมไปนะครับแล้วก็มีอีกช่องหนึ่งนะครับชื่อว่าช่อง B Story Game นะครับเป็นเกี่ยวกับการทำเกมจับมาแล้วก็ทำไปให้มันเป็นเรื่องราวสร้างขึ้นมานะครับเหมือนผมสร้างเกมขึ้นมาแล้วก็ทำเป็นหนังนะฮะนะสำหรับคนที่ชอบ story อะไรแนวๆนี้นะครับก็ไปดูได้อีกช่องหนึ่งครับแต่ตอนนี้ยังไม่มีคลิปนะ ก็แค่อยากบอกให้ทุกคนรู้นะครับว่าผมมีอีกช่องหนึ่งจะไปกดติดตามหรือไม่กดก็ได้นะครับเพราะว่ามันไม่แฟร์กับคนดูใช่ไหมล่ะแบบเฮ้ยกูไปกดติดตามมึงแต่มึงไม่มีคลิปให้กูดูอะไรอย่างเงี้ยนะครับไม่กดหรือกดก็ได้นะครับเพื่อเตรียมคอนเทนต์ดูคอนเทนต์ก่อนเพื่อนอะไรอย่างงี้ก็ได้แล้วแต่นะฮะนะผมไม่ว่ากันนะแต่แค่วันนี้แค่มาบอกเฉยๆว่าผมมีอีกช่องหนึ่งชื่อ B Story Game ไปกดติดตามอะไรมึงเนี่ย มึงจะบอกเขากดติดตามทำไมตะกี้มึงบอกเขาไม่กดโอ้อะไรมึงเนี่ยงั้นสำหรับวันนี้พอแค่นี้แหละฮะตะกี้มันเคยปากนะครับมันต้องพูด